ก่อนหน้านี้ผมมีประสบการณ์ที่ว่าจะซื้อบ้านอยู่แล้ว ทางเซลล์ของอันนี้เป็นบริษัทอื่นนะครับ ก็คือจัดการให้เราแต่งานไม่จบ พอดีเจอคุณอุลองติดต่อดูบ้านแล้วก็ตัดสินใจซื้อเลย ก็คือเขาจัดการให้เราก็คือค่อนข้างเร็วมาก คือวันนี้ก็มาโอนที่กรมที่ดินแล้ว ก็ชื่อนัทนะครับ ก็ซื้อบ้านกับ Bangkok Asset เป็นหมู่บ้านประภาดาเพชร2เซลล์ก็เป็นคุณอุในเรื่องของความประทับใจเนี่ย ทางบริษัทเนี่ยก็คือจัดการให้เราหมดเลย ตั้งแต่ตัวบ้านจนถึงเรื่องสินเชื่อ ก็อันนี้เป็นความประทับใจในเรื่องของการทำงานเนาะก็เขาจะคำนวณให้ตั้งแต่ค่าโอน ค่าจดจำนองคือทุกอย่างอะครับ เราแค่จ่ายตังค์อย่างเดียวก็คือเรียบร้อยเลย ก็คือตอนแรกคือเราหาบ้านอยู่แล้วด้วยครับ ก็เห็นบ้านน่าสนใจ ทีเนี้ยเซลล์ก็คุยง่ายด้วย คือเรา จะแบบขอลดราคานิดนึงเขาก็คือประสานกับทางเจ้าของบ้าน เพื่อที่จะแบบว่า ต่อรองราคาให้เราอย่างเงี้ย ซึ่งราคาผมก็พอใจ คือเป็นที่พอใจนะ หลังจากที่ต่อรองราคาแล้ว ก็เลยโอเคอ่ะสรุปก็นัดโอนกันนะครับ คือเขาดูโปรนะ คือเขาคงไม่หลอกเราอะนะครับ ก็คือ ดูไปก็แบบ เขาแนะนำบ้านได้เขารู้ตัวของ interior ภายในในตัวของตัวบ้าน ก่อนหน้านี้ผมหาข้อมูลบ้านมาก็พอสมควรก็คือหาจากในเน็ตเนาะ ก็จริงๆข้อมูลตรงนี้มันก็ค่อนข้างตรงกัน ก็หมายความว่าโอเคเขารู้เรื่องบ้านในระดับหนึ่งก็เลยมั่นใจว่าโอเคค่อนข้างดี ตัวบ้านนะครับคือค่อนข้างดีมากคือทางเจ้าของอะครับเขา เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป๊ะ คือเขาซื้อบ้านมาราคาหนึ่งแล้วเขาบิวเกือบเท่าราคาบ้าน ตรงนี้ผมโอเคนะ เพราะว่ามันเป็นของที่ค่อนข้างดีเลย เช่นพวกประตูเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเลย เป็นไม้สักทั้งหลัง บันไดเนี่ยเป็นบันไดไม้จริง พวก interior ภายในการบิวห้องครัว ห้องนอนทุกอย่างอะคือมันโอเค จริงๆ ราคาเนี้ยผมว่ามันถูก ผมก็เลยตัดสินใจซื้อ ก็ ในเรื่องของคนที่ไม่มีความรู้เรื่องบ้านนะครับ แต่ว่าอยากจะ มีบ้านดีๆ ก็คือ Bangkok Asset เนี่ยเขา คัดสรรมาให้แล้วในระดับหนึ่งนะครับ ก็ในเรื่องของรายละเอียดเนี่ยสามารถที่จะถามทางเซลล์ได้เลย แล้วก็ดีตรงที่ว่าสะดวกนะครับ ก็คือความสะดวกคือทางเซลล์เนี่ยจัดการให้หมดตั้งแต่ รายละเอียดทุกอย่างยันขอสินเชื่อ ยันการโอนที่กรมที่ดินนะครับ ตรงนี้ผมสัมผัสได้ด้วยตัวเองจริงๆ ก็คือเขาทำให้เราหมดเลย เราแค่เซ็นอย่างเดียว แล้วก็จ่ายเงินนะครับ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ